สวัสดีครับ Doctor Kid รายการสุขภาพที่เข้าใจง่ายแสนง่าย เพราะมีผม Doctor Kid เป็นคุณหมอประจำรายการครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักไวรัสอีโบลามาจากไหน Doctor Kid จะพาไปหาคำตอบครับ ไวรัสอีโบลาระบาดครั้งแรกที่ทวีปแอฟริกา และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เกิดการระบาดอย่างหนัก กระจายวงกว้างไปยังประเทศกินี ไลบีเรีย และเซียร่าลีโอนอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับ พาหะนำเชื้ออีโบลามาจากสัตว์ป่าครับ โดยเฉพาะลิงและค้างคาวกินผลไม้ เมื่อคนไปสัมผัสหรือกินสัตว์ที่ติดโรคอีโบลาก็จะติดต่อเข้าสู่คน และคนที่มีเชื้อก็จะติดต่อไปยังคนอื่นๆต่อๆกันไป จากการสัมผัสสารคัดหลั่งพวกน้ำลายเลือดน้ำเหลือง เจ้าอีโบลาถึงได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วแบบนี้ไงล่ะครับ ส่วนคนที่ติดเชื้อนี้แล้วอาการจะเป็นอย่างไร สัปดาห์หน้าต้องติดตามนะครับ ให้ Doctor Kid เป็นหมอประจำตัวคุณสิครับ